ช่วงตุ๊ดโสดโปรดทราบ ถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้องบอลลูนค่ะ
ชื่อที่พ่อแม่ตอนเรียกตอนเด็กเรียกว่าอะไรคะ
ชื่อบอล <laughs> นี่เดี๋ยวไม่ว่างแล้วนะ จองสนามไว้หลังมอ ตอนนี้อายุ 23 ปีค่ะ เป็นครีเอทีฟทีวีโปรแกรมนะคะ รายการเกมโชว์ดารามหาชนค่ะ อยู่ช่องวันค่ะ คนอื่นจะบอกว่าเราเยอะ มันเยอะตรงไหนก่อน เสื้อหนึ่งตัวกับกางเกงซับข้างในอย่างเงี้ย มันเยอะตรงไหนแล้วมองว่ามันไม่เยอะ ชอบทำสีผมมาก แล้วก็รู้สึกว่าถ้าผมดำเนี่ยคือไม่ใช่ตัวตนเรา ก็จริงๆเป็นคนสนุกสนานร่าเริงมากๆ มากถึงมากที่สุดมากจนไม่คิดว่าจะมากในขนาดนี้ ชอบเต้นมาก
No pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante.
บิกบาร์มูลิแกน มอลลี่
Funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. Saiu da rocha, lança, ela bebe e fica
ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อย
solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
ชอบแบบมีรอยสัก ระเบิดหู ตาโตคิ้วเข้ม แต่คือถ้าเขาทำพฤติกรรมอย่างหนึ่งแล้วเราจะกรี๊ดมากอะ สูบบุหรี่และถุยน้ำลายลงไปแล้วแบบว่า มันจะเขินมากอะแบบเฮ้ยโคตรเลยโคตรเท่เลยอะนอกจากเราจะยกป้ายไฟเชียร์เขาแล้วนะ ถ้าเขาเดินเตะคนแก่หรือยังกรี๊ดเขาเลยอะรู้สึกแบบเฮ้ยคนอย่างเงี้ยทำอะไรก็ได้เราชอบหมดเลยอย่างเงี้ยคือแบบใช่ใช่เป็นสเปคที่เถื่อนมากแต่รู้สึกว่า Facebook นะคะนราธรนะคะ NARATHORN เว้นวรรคบอลลูน BALLOON นะคะ แล้วก็ Instagram ก็คือเลข 3 แล้วก็ ALLOONZ ประมาณนี้ก็ติดตามเข้ามาอะไรก็มาเม้นได้เม้นได้ติดตามได้ นัดยิ้มได้ยิ้มเก่ง เป็นตัวอารมณ์ดีไงยิ้มเก่งอะไรอย่างนี้มาหาที่ตึกได้มาหาที่ตึกได้เลย หลังตึกได้บันไดหนีไฟได้นะขอบคุณนะคะบาย